การเจริญสมาธิสมาธินั้นจะพึงเจริญอย่างไรพึงทราบเสียก่อนว่าสมาธิแบ่งได้เป็นสองคือโลกิยะและโลกุตระในแห่งการเจริญอริยมรสมาธินั้นสงเคราะห์เข้ากับในแห่งการเจริญปัญญาได้ทีเดียวเพราะว่าเมื่อปัญญาเจริญแล้วมรคสมาธินั้นก็ย่อมเป็นอันเจริญด้วยแท้เพราะเหตุนั้น เราจะไม่หมุงเอามัคคสมาธินั้นมากล่าวเป็นแผนกหนึ่งต่างหากว่า,ามรคคสมาธินั้นจะพึงเจริญอย่างนี้อย่างนี้ส่วนว่าสมาธิอันเป็นโลกิยานี้ใดโลกิยาสมาธินั้นอันพระโยคาวชรผู้ยังศีลทั้งหลายให้หมดจดโดยในที่กล่าวแล้วตั้งอยู่ในศีลอันบริสุทธิ์ดีแล้วบรรดาปริโอดสิบประการปริพอดใดของเธอมีอยู่ตัดปริโอดนั้งเสียแล้วเข้าไปหาท่านผู้ให้ธรรมฐาน ผู้เป็นกัลยาณมิตรถือเอากรรมฐานสี่สข้อใดข้อหนึ่งซึ่งอนุกูลแก่จริยาของตนละวิหารอันไม่เหมาะแก่การเจริญสมาธิเสียอยู่ในวิหารอันเหมาะสัดความกังวลเล็กๆน,น้อยๆเสียให้หมดด้วยแล้วพึงเป็นผู้ไม่ทำภาวนาพิธีทั้งปวงให้บกพร่องไปจเจริญขึ้นเถิดนี้เป็นความสังเกตในในการเจริญสมาธินั้น บรรดาปริโสิทศประการปริโภคใดของเธอมีอยู่ตัดปริโภคนั้นเสียนี้ก่อนเครื่องกังวลน,นั้นคืออาวาสสระกูลลาภคณะและการงานเป็นที่หากการเดินทางยากอาพาธการเล่าเรียนและฤทธิ์รวมเป็นสิบเครื่องกังวลสิทธินี้แลชื่อว่าปริโภคอาวาสปริพภค แม้ห้องที่นอนได้เล็กๆห้องหนึ่งก็เรียกว่าอาวาสแม้บริเวณบริเวณหนึ่งก็เรียกว่าอาวาสแม้สังขารามทั้งหมดก็เรียกว่าอาวาสอาวาสน,นี้นั้นหาเป็นปริพลต่อบพิสูทั้งปวงไปไม่ก็แต่พิสูจใดต้องขวนกวายในการงานต่างๆมีการก่อสร้างเป็นต้นในอาวาสนั้นก็ดีมีการสังสมสิ่งของไว้มากในอาวาสนั้นก็ดีมีความอาลัย ใจผูกพันอยู่ในแาวาว่านั้นด้วยเหตุใจเหตุหนึ่งก็ดีาวาดนั้นจึงเป็นผลิพภทสสาหรับภิกษุนั้นเท่านั้นหาเป็นแก่ภิกษุนอกนั้นไม่เรื่องต่อไปนี้เป็นนิศัศนะในความที่อาวาสไม่เป็นผลิพภทนั้นมีเรื่องเล่าว่าบุรุษสองคนออกจากเมืองอนุราทัปุระเดินทางไปจนได้ไปบวชอยู่ในวัดถูฟารามก่อนประชิตสองรูปนั้น รูปหนึ่งเรียนมาติกาได้คล่องสาม,มาติกาเป็นผู้มีภาษาครคฆ่าภาวนาแล้วไปสู่ชน,ชนบทชื่อปาจีนขันธราชีรูปหนึ่งคงอยู่ในถูปารามนั้นรูปที่ไปปาจีนขันธราชีอยู่ที่นั่นนานจนเป็นพระเถระและคิดว่าที่นี่เป็นที่เหมาะสมแก่การที่จะเร่นอยู่มาเราจะบอกความนั้นแก่ภิกษุผู้สหายด้วยเถิด แล้วออกจากชนบทนั้นเดินทางไปจนย่างเข้าสู่ถูปารามพระเถระผู้รวมภาษาเห็นท่านกำลังเดินเข้าวัดมาก็ไปต้อนรับช่วยรับบาจีวอนทำอาคันตุกะวัดพระเถระอาคันตุกะเข้าสู่เสนาสนะที่พักแล้วคิดว่าพระเดียวสาขายของเราจะต้องส่งเนยสายหรือน้ำอ้อยหรือน้ำปานะมาให้หรอกเพราะเธอเป็นผู้อยู่มานานในนครนี้ แต่คอ,อยจนกลางคืนท่านก็ไม่ได้รับสิ่งที่คิดไว้ตอนเช้าจึงคิดใหม่ว่าทีนี้เธอจะต้องส่งข้าวส้มและกลับที่พวกอุปถัมภ์ส่งมาให้เราละแม้ข้าวส้มและกลับที่คิดนั้นก็ไม่ได้เจอจึงคิดต่อไปว่าเออนะของส่งมาไม่มีพวกอุปถัมภ์คงจะคอยถวายเมื่อเธอเข้าไปบินถวายกำลังตกลง เข้ากรุงเพื่อบินทบาทกับพระเถระทุตินนั้นแต่เชา้าท่านทั้งสองเดินไปในถนนสายหนึ่งได้ข้าวส้มกระบวยเดียวก็ไปนั่งดื่มกันในโรงฉันถึงบัดนั้นท่านอาันตุกะก็ยังคิดอยู่ว่าข้าวส้มประจำที่จะไม่มีในเวลาฉันข้าวสวยนี่แหละคนทั้งหลายคงจะถวายข้าวอย่างประนีละ่ะแต่แล้วแม้ถึงเวลาฉันข้าวสวย ท่านเคยฉันอาหารที่ไปบิณฑบาตได้มานั่นเองนิ่งต่อไปไม่ไหวจึงเอ่ยถามขึ้นว่าท่านผู้เจริญท่านเลี้ยงอัตภาพมาอย่างนี้ตลอดกาหลหรือเมื่อพระเถระรับว่าเป็นอย่างนั้นจึงออกปากชวนว่าท่านผู้เจริญชนบทปาจีนขันตราชีเป็นที่พำสุขเราไปอยู่ที่นั่นกันเถิดพระเถระรับปากตกลงไปก็ออกจากพระนครทางประตูด้านใต้ เดินไปตามทางที่จะไปหมู่บ้านช่างมองเลยทีเดียวไม่ต้องกลับไปวัดแค่ก่อนพระอคันตุกะจึงทวงว่าอย่างไรท่านจึงเดินทางไปทางนี้เล่าะระเถระตล่าว่าอาวูโซ่ท่านกล่าวสังเสริญชนบทปาจีนขันธราชีนี่ใช่หรือจะไปชนบทนั้นก็ต้องเดินไปทางนี้น่ะสิท่านอาคันตุกะประหลาดใจที่ท่านไม่กลับไปเก็บของที่วัดจึงว่าก็ในที่ที่ท่านอยู่มานานถึงเพียงนี้ อธิเรกบริขารสักอย่างก็ไม่มีดอกเลยอท่านรับว่าจ้าอาวุโสเตียงกัางาที่เราใช้ก็เป็นของสงเราก็เก็บมันเรียบร้อยแล้วของอะไรอะไรอื่นก็ไม่มีจึงไม่จําเป็นต้องกลับไปวัดก่อนท่านอาจารย์ุกะบอกว่าแต่ไม่เท่าและกระบอกน้ํามันรองเท้าโลกบาทของกระผมยังอยู่นั่นสเสถระว่าอาวุโสท่านมาพักอยู่วันเดียว ยังมีของมาไว้ถึงเท่านั้นเทียวนะท่านอาจารยุะเขาก็อย่างนั้นมีจิตเลื่อมสายไหวพระเถระแล้วกล่าวว่าท่านผู้เจริญสําหรับภิกษุอย่างท่านอารัญ,ญาวาสคือการอยู่อย่างอยู่ฝาย่อมเป็นได้ในที่ทุกแห่งไปถูฝารามเป็นที่บรรจุเท่าทานของพระพุทธเจ้า,ยาสี่พระองค์ได้ฟังธรรมที่เป็นสัพพายะในโลหะประสาส ได้ชมพระมหาเจดียด์และได้พบครับผู้ใหญ่เป็นไปราวกับพุทธการขอท่านจงอยู่ต่อไปในถูปารามนี้เถิดอย่าต้องไปปาจีนขันธราชีกับกระผมเลยดังนี้แล้ววันรุ่งขึ้นก็ถือบาจีวอนกลับไปแต่ตัวผู้เดียวอาวาย่อมไม่เป็นปริโพศสําหรับภิกษุเช่นพระเถระผู้อยู่ในถูปารามนี่แหลกุละปริพศสกุลญ,ญาติก็ดี ตระกูลอุปถาคดีชื่อว่ากุละจริงอยู่สำหรับที่สุบางรูปผู้อยู่คุกครีกับคนในตระกูลสนิทจนใจผูกพันกันโดยในว่าเมื่อเขาเป็นสุขก็สุขด้วยแั่นี้เป็นต้นแม้แต่ตระกูลอุปถาก็เป็นปริพทดได้จะกล่าวอะไรถึงตระกูลญาติเล่าที่สุเช่นนั้นจะพ่าจากคนในตระกูลไปแม้แต่วิหารใกล้เคียงเพื่อฟังธรรมก็ไม่ได้สำหรับที่สุลางรูป แม้แต่โยมผู้หญิงโยมผู้ชายก็หาเป็นปริตผลใหม่ดังเช่นภิกษุหนุ่มผู้หลานของพระติสเถระผู้อยู่ณโครันทกะวิหารมีเรื่องเล่าว่าภิกษุหนุ่มรูปนั้นได้ไปโรหณชนบทเพื่อเรียนบาลีฝ่ายอุบาสิกาย,ยมผู้หญิงผู้เป็นน้องของพระเถระก็ถามข่าวเธอกับพระเถระอยู่ร่ําไปจนวันหนึ่งพระเถระท่านรําคาญคิดว่าจะต้องไปนําภิกษุหนุ่มกลับมาทียที จึงออกเดินมุ่งหน้าไปโรหณชนบทข้างที่สุน,นุมก็คิดว่าเราอยู่ที่นี่มาขรนานแล้ววัดนี้เราจะต้องไปเยี่ยมพระอุบายะและทราบข่าวอุบาสิกาแล้วค่อยกลับมาหนงนี้แล้วก็ออกจากโรหณชนบทมาท่านทั้งสองมาเจอกันที่ฝั่งแม่น้ําแห่งหนึ่งที่สุน,นุมนั้นก็ทําอุปบายะวัดแด่พระพิเถระที่โคนไม้ต้นหนึ่งท่านถามว่าจะไปไหน ก็เปียนความคิดนั้นให้รทราบพระเถระจึงคิดว่าเธอทำดีแล้วแม่อุบาสิกาก็ถามถึ่งเธออยู่ไม่ได้ขาดถึงตัวฉันมานี่ก็เพื่อวความกลับไปของเธอนั้นแหละเธอไปเถิดส่วนฉันจะจำจะพักกรรมฐานนี้ในวิหารแห่งใดแห่งหนึ่งในีินิลละ่างนี้แล้วส่งพี่สุหนุ่มนั่นไปเธอไปถึงโกรันทกะวิหารนั้นในวันเข้าพรรษาพอดี แสนาสนะที่ได้แก่เธอก็คือเสนาสนะที่โยงผู้ชายของเธอให้สร้างไว้นั่นเองครั้นวันรุ่งขึ้นจากวันขาพรรษาโยงผู้ชายของเธอมาถามพระเสนาสนะขหาระกศว่าท่านเจ้าข้าเสนาสนะของข้าพเจ้าได้แก่ใครจะยินว่าได้แก่ภิกษุหนุ่มอาคันตุกะจึงไปหาเธอไหวแล้วกล่าวว่าท่านเจ้าข้าสำหรับภิกษุผู้ขาพรรษาในเสนาสนะของข้าพเจ้า มีวัดที่จะพึงปฏิบัติอยู่เธอสักถามว่าวัดว่าอะไราท่านอุบาสกเย้่ยผู้ชายจะบอกว่าวัดนั้นคือพึงรับภิกษาที่เรือนของข้าพเจ้าแห่งเดียวตลอดไาลมากประการหนึ่งภาวนาแล้วเวลาจะไปต้องบอกลาประการหนึ่งเธอรับโดยโดุดสนิภาพฝ่ายอุบาสกกลับไปเรือนบอกบาสิกาว่า พระคุณท่านอาคันตุกะรูปหนึ่งเข้าภาษาในอาวาสของเราพึงบำรุงโดยเคารพเถิดอุบาสิกาก็รับคำว่าสาทุแล้วให้จัดขาชนิยะโพชนิยะอันประนีตไว้ข้างีิสุหนุ่มถึงเวลาฉันก็ไปเรือนของญาติไม่มีใครจําเธอได้สักคนเธอฉันบินถบาตท,ที่เรือนนั้นจํนาภาษาจนตลอดไตลมากแล้วก็บอกลาว่าอาตมาจะไปละครั้งนั้นพวกญาติของเธอขอร้องว่า ช่งนี้ค่อยไปเถิดเจ้าข้าวันรุ่งขึ้นเลี้ยงเธอที่เรือนั้นแล้วเติมน้ำมันให้เต็มกระบอกถวายน้ำอ้อยก้อนหนึ่งและผ้าสาดกกยาวข้าวสอกพื้นหนึ่งแล้วจึงอนุญาตให้เธอไปเธอทำอนุโมทนาแล้วก็มุ่งหน้าไปโรหณชนบทฝ่ายพระอุปชาย์ของเธอโปราณาแล้วเดินทางย้อนมาก็ได้พบเธอในที่ที่เคยพบกันนั่นเองเธอไหว้พระเถระแล้วได้ทำอุปัชฌายวัตร แด่พระเถระที่คนมาแห่งหนึ่งเช่นเคยครั้นแล้วพระเถระถามเธอว่าอย่างไรพ่อพัทรมุกภูมิหน้าแจ่มเธอได้พบอุบาสกและอุบาสิกาของเธอแล้วหรือเธอรับว่าได้พบแล้วแล้วก็เล่าประพฤติการทั้งกวงถวายทาท้าของของพระเถระด้วยน้ำมันนั้นทำปานะด้วยน้ำอ้อยถวายถวายผ้าสาดกผืนนั่นแหละแด่พระเถระ วแล้วเรียนว่าโรหนาชนบทเท่านั้นเป็นที่สัตปายสรับผมขอรับแล้วก็ลาไปข้างพระเถระก็มาสู่โกรันทกวิหารรุ่งขึ้นจึงเข้าไปหมู่บ้านโกรันทกา,ามฝ่ายอุบาสิกาหวังใจว่าหลวงพี่ของฉันจะพาพระลูกชายของฉันมาประเดี๋ยวนี่ละก็เฝ้ายืนมองหนทางอยู่ทุกวี่วันวันนั้นนางเห็นท่านมาองค์เดียวสำคัญเอาว่า จะอยบุตรของตัวตายเสียแล้วพระเถระนี้จึงมาแต่ผู้เดียวก็ฟบลรงร้องให้ค่ำควรวญอยู่แท่ท่าพระเถระพระเถระนึกรู้ว่าพิสุหนุ่มมาแล้วไม่ให้ใครรู้จักตัวเพราะความมักน้อยกลับไปเสียแล้วลาสินนอจึงปลอบนางให้คลายปริเทวะแล้วเล่าประพรติเทตุทั้งตัวให้ฟังแล้วนำผ้าสาดกืนั้นออกจากสลกบาดแสดงให้เห็นเป็นขยาน อุบาสิกาทราบความจริงเช่นนั้นเกิดความเลื่อมใสหันหน้าไปทางทิศที่พระลูกชายไปฟังภาาองลงนมัสการฟางกล่าวว่าพระผู้มีพระภาคเจา้าคงจะทรงทำภิกษุผู้เช่นนังบุตรของเรานี่แหละหนอให้เป็นกายสักขีคือผู้ถูกชี้เป็นตัวพยานตรัสรัฐวินีตะปฏิบธาดารกะปฏิบธาสวัตวตะปฏิบทาและมหาอริยวงปฏิบธา อันแสดงความสันโดษด้วยปัจจัยสี่และความยินดีในภาวนาน่าสนเสริญแม้ฉันอาหารอยู่ในเรือนของมารดาบังเกิดกล่าวแท้ๆถึงสามเดือนเธอก็ไม่ได้ปริปากว่าฉันเป็นบุตรของท่านท่านเป็นมารดาโออัจฉริยมนุษย์สำหรับภิกษุผู้มีจิตไม่จิตข้องอย่างนี้แลแม้แต่มารดาบิดายังหาเป็นผลิพุทใไม่แต่กล่าวยายถึงตระกูลอุปถาอื่นด้วยประสานชนิด ลาบปริโภดปัจจัยสีชื่อวันลาถามว่าปัจจัยสีนั้นเป็นปริโภพได้อย่างไรแก่ว่าก็ในที่ที่ภิกษุผู้มีบุญไปนนั้งหลายย่อมถวายปัจจัยมีของบริวารมากเธอมัโมอันโมทนาัวแสดงามเกคนเหล่านั้นย่อมไม่ได้โอกาสจะทํำสมณธรรมตั้งแต่อรณุณขึ้นจนถึงปฐมยามต้องเกี่ยวข้องกับคนม่ได้ขาดสายสามตอนเช้ามืดเล่า พวกพิสูผู้ถือบินทบาตเป็นวัดประเภทพาหุระลิกะคือมากมากใยปัดใจก็พากันมาบอกว่าท่านผูดเจ,จ,ะจะเริญอุบาสกโนนอุบาสิกาโนนอมาตโนนผุรอมาตโนนธิดาอมาตโนนใครจะเห็นท่านเธอขัดเขาไม่ได้ก็บอกพิสูนเหล่านั้นให้ช่วยถือบาจีวรแล้วเป็นผู้เตรียมที่จะไปทีเดียวเป็นผู้ต้องโคนขวายในการสงเคราะห์ผู้อื่นอยู่เป็นนิด ปัจจัยเหล่านั้นย่อมเป็นผลิภูตต่อภิกษุนั้นดังนี้อันภิกษุเช่นนั้นต้องละทิ้งคณะเสียจาริกไระต่ผู้เดียวในถิ่นที่คนไม่รู้จักเธออย่างนี้เธอจึงจะตัดปริภูตทั้งเสียได้คณะผลิภูตคณะภิกษุผู้ผเรียนพระสวดก็ดีคณะภิกษุผู้เรียนพระอภิธรรมก็ดีชื่อว่าคณะภิกษุได้มัวให้อุเทศบ้างผลิพุตชาบ้างแ่คณะนัน้น ย่อมไม่ได้โอกาสสาหรับสมณะธรรมคณะจริงเป็นปริรพศสอนพิสุนั้นคณะปริพศนั้นเธอพึงสัดเสียด้วยวายทางสอบไปนี้ถ้างานเรียนของพิสุเหล่านั้นเสร็จไปแล้วมากงานที่เหลือน้อยไซเธอพึงทํางานนั้นเสียให้เสร็จแล้วเข้าฝาไปเเถิดถ้างานที่เหลือแล้วน้อยที่เหลือมากไซเธอพึงไปหาคณะวาจกคือผู้สอนหมู่อื่นให้สอนแทนอย่าพึงไปกลเลยหนึ่งยอด เข้าไปหาคณะวาจกอื่นซึ่งตั้งสักอยู่ภายในที่กำหนดหนึ่งโย์ขอร้องให้ท่านช่วยสงเคราะห์พิสุจในคณะของตนด้วยสังขาวิธีมีให้อุเทศเป็นต้นแทนตนเถิดแม้นไม่ได้อย่างว่ามานี้ก็พึงบอกพิสุจเหล่านั้นว่าอาวโุโสทั้งหลายจิตอย่างหนึ่งของขา้าพเจ้ามีอยู่ไม่อาจสอนท่านทั้งหลายต่อไปได้เชิญท่านทั้งหลายแยกย้ายไปหาที่เรียนตามสะดวกเถิดดังนี้แล้วละทิ้งคณะไปทํางานของตนเถิด รกรรมะผิพุทนวกรรมการก่อสร้างชื่อว่ากรรมคือการงานอันภิกษุผู้ทํานวกรรมนั้นจําต้องรู้ทับสัมภาระที่คนงานมีช่างไม้เป็นต้นได้ไวแล้วและยังหาไม่ได้ต้องขนวนขวายดูแลในงานที่เขาทําเสร็จแล้วและยังไม่ได้ทําผู้ทํานวกรรมต้องมีปริพประเิษทุกอย่างนี้นนแหละแม้กรรมมาผิพุทนั้นก็พึงสาเสียด้วยวัยงต่อนปนี้ ถ้างานเหลือน้อยพึงทําเสียให้เสร็จถ้าเหลือมากหากเป็นนวกรรมของสงศัยพึงมอบหมายแก่สงหรือแก่ภิกษุผู้นําภาระในธังฆกิจทั้งหลายหากเป็นนวกรรมส่วนตัวพึงมอบแก่ผู้นําภาระของตนไม่มีภิกษุผู้นําภาระเช่นนั้นก็พึงสละงานให้แก่สงแล้วไปเถิดอัฏฐานะปริพุท์การเดินทางชื่อว่าอัฏฐานะ ก็บรรพชาเสกขาของภิกษุใดมีอยู่ที่ไหนก็ดีปัจจัยชนิดไรๆอันภิกษุใดจะพึงได้อยู่ที่ไหนก็ดีถ้าภาิกษุนั้นยังไม่ได้พบบรพชาเสกขาและปัจจัยนั้นเธอไม่อาจหยุดยั้งอยู่ได้อันคำมิกจิตคือความคิดที่จะไปแม้แห่งภิกษุผู้เข้าป่าทำสมณธรรมอยู่ก็เป็นของยากที่จะบรรเทาได้เพราะฉะนั้นเธอพึงไปจัดทงกิตนั้นให้เสร็จ แล้วจึงทําความขวนขวายในสมณะธรรมเถิดญาติปริโพศบุคคลทั้งหลายที่จําต้องรู้จักมีดังนี้คือในฝ่ายวัดพระอาจารย์พระอุปชายะสัตถิวิหาริศอันเทวาสิกพิสุร่วมอุปชายะพิสุร่วมอาจารย์ในฝ่ายบ้านเรือนมีมารดาบิดาพี่น้องหญิงพี่น้องชายเป็นต้นที่ว่าญา บุคคลเหล่านั้นเกิดเป็นไข้ขึ้นจึงเป็นปริโภคแก่ีิสุนี้เพราะเหตุนี้ปริโคตนั้นเธอพึงตัดด้วยการอุปสารคทำบุคคลเหล่านั้นผู้เป็นไข้ให้หายเป็นปกติเสียในบุคคลเหล่านั้นว่าถึงพระบัชายะเป็นไข้ก่อนถ้าท่านไม่หายเร็วพึงปฏนิบัติท่านจนตลอดชีวิตเถิดพระบรรพชาจารย์พระอุปสมบทาจารย์สาธิวิหาริกอันเทวสิก์ที่ตนสสตธรรมวาจาให้อุปสมบทและให้บรรพชา และพิสุร่วมอุปชัยยะเป็นไข่ก็พึงปรนิบัติอย่างอุปชายยะนั้นเถิดส่วนพระนิสยาจาร์พระอุเทศอาจารย์นิสยมเจวาสิอุเทสันเสวาสิทพิสิทและพิสุร่วมอาจารย์พึงปรนิบัติเพียงที่นิสัยและอุทธธเทศจะไม่ขาดแต่เมื่อสามารถก็ควรปรนิบัติต่อไปอีกแค้ในมารดาธิดาพึงปรนิบัติเหมือนอยู่เหมือนในอุปชายยะเถิด จิงอยู่มานาบิดานั้นแม้หากท่านเป็นผู้สถ็จอยู่ในราชสมบัติถ้าท่านประชวนหวังได้รับการอุปถ์แต่บุตรไซีิสุก็ควรทําให้ท่านแท้อันหนึ่งยาของท่านไม่มีก็พึงให้ยาอันเป็นของของตนเมื่อยาของตนไม่มีก็ควรแม้สแสวงหาด้วยพิกขาจานมาให้ท่านจงได้เถิดแต่สําหรับพี่น้องชายหญิงเป็นไข่พึงประกอบยาอันเป็นของของ,ของเขานั่นแหละให้เขา ถ้าของของเขาไม่มีจึงให้ของของตนเป็นของยืมเมื่อหาได้ภายหลังจึงถือเอาคืนเมื่อหาไม่ได้ก็อย่าทวงเลยจะทํายาจะให้ยาแก่สามีของพี่น้องหญิงผู้มิญาติย่อมไม่ควรแต่พึงให้แก่พี่น้องหญิงบอกเขาให้แก่สามีของเขาในแม่ในภรยาของพี่น้องชายก็ดุดในนี้ส่วนบุตรทั้งหลายของเขาเป็นญาติของเธอแท้ เพราะฉะนั้นทำยาให้บุตรทั้งหลายของเขาเหล่านั้นย่มควรอ,อาพาธปริพอโรคชนิดใดชนิดหนึ่งชื่อว่าอาพาธโรคนั้นมันเบียดเบียนเอาจึงชื่อว่าปริพอดประเหตุน,ตนั้นพึงตัดเงนเสียด้วยการทำเพศสัตว์แต่ถ้าแม้เมื่อพิสูจน์ทำเพศสัตว์รักษาอยู่สองสามวันอานพาธไม่สงบใจก็พึงทิเทียนอธิภาว่าข้าไม่ใช่บาวไม่ใช่ลูกจ้างของเจ้า ก็ข้าเลียเจ้านี้แหละจึงได้รับทุกในสังสารวัตรอันยาวนานไม่ปรากฏเงื่อนต้นเงื่อนปลายนี้ดังนี้แล้วทำสมณะทำเถิดคันทัดริโพอการบริหารประยัดที่ว่าคันทัการบริหารประหยัดน,นั้นย่อมเป็นปิโพอดแก่พิสุผู้ขวนขวายอยู่เป็นนิดด้วยกิจมีการสาพยายเป็นต้นเท่านั้นหาเป็นปิโพอดแก่พิสุนอกนี้คือผู้มาได้ขวนขวายไม่ เรื่องเหล่านี้เป็นนิทศนะในความที่คันถะไม่เป็นปริโภคสาหรับภิกษุผู้ไม่ขวนกวายได้ยินมาว่าพระเทวเถระผู้เป็นมัชิมะพานกะคือสวดมัชิมะมีกายไปสู่สำนักของพระเทวเถระชาวมะลายขอเรียนกรรมฐานพระเถระถามว่าอาโโุโสท่านเป็นผู้ในขนาดไหนในประยัติพระมชิมะพานกะตอบว่า ท่านผู้เจริญมัชิมานิกายเข้าพเจ้าญชำนาญพระเถระกล่าวว่าอาวุโสอันมัชิมานิกายนั้นบริหารยากเมื่อสาธยายมูลปันนาสกะมัชฌิมปันนาสกะก็มาคระสาธยายมัชฌิมปันนาสกะเล่าอุปริปันนาสกะก็มาฝนเมื่อยุ่งอยู่ไม่รู้จบเช่นนั้นที่ไหนคำฐานจะมีแก่ท่านได้เล่า พระมัชิมาทานะปฏิญาว่าท่านผูจเจริญข้าไปเจ้าได้กรรมฐานในสำนักของพระคุณท่านแล้วจากไม่เดียวแลคันถานั้นต่อไปละดังนี้แล้วรับเอากรรมฐานไปทําความเพียรไม่ได้ทําการสาธยายถึงสิบเก้าปีต่อปีที่ยี่สิบจดาบรลุพระอรหันต์